มันเกิดประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์เรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ของที่จังหวัดอุบลราชธานีถูกไหม
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ถ้าจำนำกันได้สัปดาห์ที่แล้วมีการประกาศออกมาจากโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับมาตรการในการที่ช่วงนี้มันมีสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นก็เลยมีการยกเลิกทั้งเรื่องของพนักงานชั่วคราวชาวกัมพูชาแล้วก็การรับผู้ป่วยใหม่ชาวกัมพูชาแต่ยังคงรักษาผู้ป่วยเดิมที่เป็นชาวกัมพูชาอยู่ปรากฏว่าโพสต์เนี้ยหลังจากที่ถูกประกาศออกไปพรรคประชาชนเขามีการแถลงออกมาถูกไหมว่าเขาไม่เห็นด้วยกับกรณีนี้อาจจะเป็นเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เหมือนออกมาเตือนหรือเปล่า คือพูดทำนองว่าเตือนว่าระวังนะเดี๋ยวจะไปละเมิดอนุสัญญาต่างๆเกี่ยวกับการที่ไม่ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนถูกไหม
ค่ะ อืมผิดหลักสิทธิมนุษยชน
นี่อันนี้ฮะและเขาก็มีการเอาอนุสัญญาเจนีวาโพสต์เอาไว้นี่คือเหตุการณ์สัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่าคุณหมอท่านหนึ่งครับเปิดโพสต์คุณหมอขึ้นมาหน่อยคุณหมอมีการเอาข้อความเนี้ยของพรรคประชาชนแล้วแคปข้อความนี้เอาไปโพสต์ต่อรายละเอียดใจความของคุณหมอบอกว่าถึงน้องเท้งในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนเรื่องการไม่เห็นด้วยกับการแถลงของพรรคพาดพิงถึงโรงพยาบาลเรื่องการไม่รับการรักษาคนเขมรว่าผิดหลักมนุษยชน
อืม ในฐานะหัวหน้าพรรคขอส่งเสียงถึงคุณเท้งเพื่อเป็นตัวแทนพรรคจากหมอเพียรศักดิ์หมอเด็กโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบล คือสิริรวมอายุของคุณเท้งยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของการเดินทางของโรงพยาบาลโรงพยาบาลของเรามีประวัติศาสตร์อันยาวนานก่อนคุณเกิดกว่า ห้าสิบ ปีถ้าต้องเรียนมนุษยธรรมคุณเท้งต้องมาคลุกคลีกับคนไข้เราแล้วจะไม่ต้องไปอ่านตำราหรือสรรหาคำสวยๆมาเป็นวาทกรรมโรงพยาบาลแห่งนี้ดูแลคนไข้ในอีสานใต้กว่า หก ล้านคนมาครบ เก้าสิบ ปีการปรับตัวของโรงพยาบาลในสถานการณ์เช่นนี้จึงเป็นสิ่งที่โรงพยาบาลจำเป็นต้องทำเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ทุกคนค่ะ
เขาใช้คำว่าทั้งคนไทยและคนเขมรที่นอนอยู่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่กว่า สี่พัน ชีวิตคนกว่า หนึ่งหมื่น คนที่เข้าออกโรงพยาบาลทุกวันเมื่อไม่ยืนอยู่ตรงกลางของความขัดแย้งกรุณามองด้านเดียวกรุณาอย่ามองด้านเดียวเพราะผู้ที่ทำอย่างนั้นย่อมเป็นผู้นำไม่ได้คุณผู้ชมมันมีนัยสำคัญอันหนึ่งฮะที่คุณหมอโพสต์เอาไว้บอกคุณเองเนี่ยเขาบอกแต่ในวันที่โรงพยาบาลพยายามปรับกิจกรรมเพื่อความเหมาะสม
อืม
กำลังจะชี้แจงแหละว่าโรงพยาบาลประกาศแบบนี้เนื่องจากว่า
ค่ะ
สถานการณ์มันไม่สงบไง
อืม
ไม่ได้ไล่ผู้ป่วยกลับแต่แค่ไม่รับรักษาเพิ่ม
ค่ะ
ด้วยสถานการณ์ที่ยังไม่สงบอยู่คุณกลับนั่งไขว่ห้างในห้องแอร์และ บอกว่าวาทกรรมมา อะไรนะเขาบอกบอกวาทกรรมมาว่าคนอื่นโดยที่ตัวเองไม่ได้ลงมือทำอะไร
อืม
หมอถือว่าเป็นการกระทำเช่นนั้นเป็นของคนโง่และคนไม่ดี คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นเข้าใจว่าคุณหมอน่าจะมีการโพสต์อะไรบางอย่างเดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก่อนคือคุณหมอเนี่ยเหมือนมีการเอาภาพภาพหนึ่งไปโพสต์เอาไว้แล้วมันมีข้อความเขียนเหมือนทำนองเป็นคำพูดของคุณเท้งคุณเท้งก็เลยเข้ามาชี้แจงเอาเปิดภาพนี้เลยก็ได้ฮะเป็นโพสต์ที่คุณหมอออกมาขอโทษนี่คุณผู้ชมดูภาพตรงที่ขึ้นนะแล้วก็เขียนว่าข่าวปลอม
ค่ะ
fake news คือคุณหมอกลับมาโพสต์ใหม่คือภาพนี้เคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้บอกในฐานะผมพรรคประชาชนขอประณามโรงพยาบาลอุบลที่คิดปฏิเสธรักษาคนเขมรคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
อืม
เหมือนทำนองคุณเท้งไปประณามแต่ต้องบอกว่า
ค่ะ
ที่พรรคประชาชนโพสต์ก็ไม่ได้ประณามถูกไหม
ค่ะ
แต่แค่กำลังบอกว่าเหมือนทำนองว่าเตือน
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปมีมาตรการแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเอาไปพูดได้ว่าคุณละเมิดอนุสัญญาเจนีวาเกี่ยวกับมนุษยชนว่าง่ายๆปรากฏคุณเท้งเองเห็นโพสต์โพสต์นี้ก่อนที่จะถูกลบไปคุณหมอกลับมาขอโทษใหม่ถูกไหม
ค่ะ
คุณเท้งก็เลยชี้แจงบอกผมเองไม่เคยพูดประโยคนี้นะ
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรอันนั้นไม่ต้องดูก็ได้ของคุณเท้งคุณเท้งชี้แจงเรียบร้อยแล้วปรากฏมันกัดขัดไปขัดมามันเกิดอะไรขึ้นคุณหมอเองระหว่างที่มีการโพสต์ขอโทษเนี่ยก็มีการเขียนข้อความเอาไว้ด้วยถูกไหมข้อความคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวเปิดเต็มจอขึ้นมาหน่อย
อืม
คุณหมอบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาโพสต์ไปเหมือนคุณหมอยังคงติดใจอยู่แหละเรื่องที่เกิดขึ้นที่มีการโพสต์คุณหมอเนี่ยเขาขอโทษแต่เขายังติดใจอะไร
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าบอกว่ารูปนี้เป็นรูปปลอมเนี่ยก็ขออภัยใส่รูปผิดแล้วก็ขอลบมีคนทักว่าทำไมไม่ลบแต่ข้อความที่เขียนเนี่ยเป็นข้อความ เป็นเรื่องจริงหน้างานแล้วก็จากใจหมอจริงๆไม่อาจที่จะลบได้ต่อการแถลงการที่ทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสีย
อ่า นี่ฮะ แล้วคุณเท้งเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้พูดหมอเลยบอกอ่ะผมก็ประกาศเลยว่านี่คือข่าวปลอมที่ผมโพสต์ไปแต่ข้อความที่ผมโพสต์มันไม่ใช่ข่าวปลอมไง
ค่ะ อืม
มันคือข้อเท็จจริงคือมุมมองจริงๆจากหมอโรงพยาบาลนี้ซึ่งพูดง่ายๆเหมือนทำนองว่าคุณหมอกำลังบอกว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลและมาตรการโรงพยาบาลออกมาพอพรรคก้าวไกลมีการโพสต์ขออภัยพรรคก้าวไกลผมติดพรรคประชาชนมีการโพสต์แบบนี้ ทัวร์มาลงโรงพยาบาลถูกไหม
ค่ะ
ล่าสุดเราไปเจอคุณหมอท่านนี้คุณหมอเพียรศักดิ์แซ่ว่องเป็นแพทย์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์วันนี้เรามีโอกาสเจอตัวฮะนี่คุณหมอบอกกับเราบอกว่ามาตรการที่เกิดขึ้นจริงๆมันก็เป็นกรณีที่โรงพยาบาลเขาออกมาตรการมาเท่านั้นเองส่วนคุณหมอบอกว่าเรื่องที่คุณหมอโพสต์อันนี้ขวามือเนี่ยที่มันเป็น fake news หมอก็บอกหมอขอโทษไปแล้วประเด็นนี้หมอได้มีการลบโพสต์ก่อนหน้านี้และขอโทษที่แชร์ไปพร้อมได้มีการโพสต์ใหม่เรื่องเกี่ยวกับโพสต์ที่ขอโทษถูกไหม
ค่ะ
ส่วนกรณีพรรคประชาชนที่เขามีการออกมาโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่อง กรณีโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ประกาศสี่ข้อออกมารับมาตรการเรื่องเกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยชาวกัมพูชาหลังจากโพสต์โพสต์นี้มันมีข้อความหนึ่งคือข้อความที่พรรคประชาชนที่เราตีกรอบขวามือไว้เนี่ยเขาเขียนว่าการเลือกปฏิบัติของโรงพยาบาลในการรักษาผู้ป่วยถือว่าขัดต่อหลัก กฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับมนุษยชนถูกไหมจะทำให้ประเทศไทยเสียหายมากในเวทีโลกและเสี่ยงต่อการที่กัมพูชาจะนำไปขยายต่อในเวทีนานาชาติ
ค่ะ อืม
นี่คือข้อความที่คุณหมอติดใจฮะ คุณหมอบอกว่าการโพสต์แบบนี้แล้วคุณก็เอาข้อความที่บอกว่าเป็นประกาศโรงพยาบาลไปแปะเอาไว้เนี่ย เวลาคนอ่านคนก็กลับมาทัวร์ลง
ค่ะ
คล้ายๆเหมือนไม่เห็นด้วยหรือเปล่าคล้ายๆว่าคิดต่างหรือเปล่ากรณีนี้หมอบอกมันบั่นทอนจิตใจคนทำงานบุคลากรทางการแพทย์ทหารและคุณหมอพูดประโยคประโยคนึง
อืม
เปิดภาพหมอเต็มจอหน่อยฮะ คุณหมอบอกแบบนี้ ผมในฐานะหมอโรงพยาบาลนี้ หมอบอกผมระแวงศึกนอกก็ระแวงอยู่แล้ว
อืม
ศึกในผมยังต้องมาระแวงอีก มันมีอีกประโยคนึงคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าอยากให้สสรวมตัวกันได้ไหม
อืม
แล้วมาเจอกันรวมพลมาเลยมาดูการทำงานของคุณหมอที่โรงพยาบาลว่าเขาทำงานยังไง
ค่ะ
เวลามันมีการปะทะคุณจะได้ยินเสียงกระสุน
อืม
คุณจะได้ยินเสียงปืนและผู้ป่วยที่อยู่นับพันคนไข้ที่เป็นญาติๆเนี่ยนับหมื่น
อืม
คุณจะจัดการยังไงกับพวกเขา
ค่ะ
ถ้าไม่มีมาตรการเหล่านี้ออกมาเพราะโรงพยาบาลอยู่ใกล้แนวปะทะถูกไหม
ค่ะ
ฟังเสียงคุณหมอฮะ
โรงพยาบาลที่ที่ออกมาทั้งสี่ข้อเนี่ยนะครับไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่ากฎเจนีวาอะไรเลยนะครับแต่สิ่งที่หมอเอ๊ะแล้วก็ฉงนใจก็คือว่าทำไมของพรรคเนี่ยถึงเอานโยบายของโรงพยาบาลสี่ข้อนี้มาแปะกับกฎนะมาแปะกับแถลงการของพรรคซึ่งดูเหมือนว่าพออ่านไปแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของมนุษยธรรมเรื่องของการเลือกปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งหมอมองว่าในเมื่อโรงพยาบาลไม่ผิดแล้วไม่ควรที่จะเอาโรงพยาบาลเข้ามาเกี่ยวข้องกับการแถลงการนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะเอามาเลยให้ผู้คนต้องสงสัยหรือเอ๊ะโรงพยาบาลทำผิดอะไรหรือนะครับตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ที่ที่หมอไม่เห็นด้วยและหมอก็เลยได้โพสต์ลงไปหมอเนี่ยต้องการสื่อสารถึงหัวหน้าพรรคเลยนะหมอเลยใช้ชื่อคุณเท้งนะครับใช้ชื่อคุณเท้งเลยเพราะว่าต้องการสื่อสื่อสารถึงหัวหน้าพรรคนะครับว่าว่าไม่ควรที่ที่จะมาพูดเรื่องคุณค่าคุณธรรมกับกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ในคำแถลงการนี้จริงๆก็มีเรื่องของการที่เลือกปฏิบัตินะครับมีการเลือกมีการเกรงว่าโรงพยาบาลจะทำผิดกฎนะครับสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับซึ่งโรงพยาบาลไม่มีข้อไหนที่โรงพยาบาลไปละเมิดกฎตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ความรู้จริงๆไม่ควรเอาข้อกำหนดหรือระเบียบของโรงพยาบาลมาแปะเลยไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับปรากฏว่าภาพนั้นน่ะนะครับเขาบอกว่าเป็น fake news มีคนโทรมาหาหมออีกทีนึงว่าคุณหมอไม่น่าจะเป็น fake news หมอก็บอกโอเคถ้า fake news ไอตัวภาพนะเฉพาะภาพนะครับที่มีแคปชั่นว่าพรรคประชาชนประณามโรงพยาบาลอะไรตรงนั้นแล้วก็มีภาพคุณเท้งอะนะครับนะหมอก็บอกว่าโอเคถ้ามันไม่ถูกต้องหมอขอลบและหมอก็โพสต์ใน Facebook ของหมอแล้วว่าหมอขอลบภาพแล้วก็หมอขออภัยหมอใช้คำว่าขออภัยและอาจจะขอโทษผ่านตรงนี้ได้ด้วยนะครับหมอไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้หมอลบข้อความทั้งหมดที่หมอเขียนฝากถึงคุณเท้งในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนนะหมอก็ต้องใช้สิทธิ์ของการแสดงความคิดเห็นของประชาชนไหมว่าหมอแสดงความคิดเห็นไปแบบนี้แหละนะครับแล้วแต่ทางพรรคจะคิดว่าอะไรนะครับ
อืมคุณผู้ชมฮะ นี่ก็คือเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าที่เขาฟังคือเขารู้สึกว่ามันเหมือนบั่นทอนการทำงาน
ค่ะ
เสร็จสับพอหลังพรรคประชาชนไปโพสต์เสร็จปุ๊บก็อาจจะถูกทัวร์ลงที่โรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลไม่ได้มีเจตนาในการปฏิเสธการรักษา
อืม ค่ะ
แต่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้รับไม่ได้เพราะมันเสี่ยงต่อการควบคุมดูแลถูกไหม
อืม ค่ะ
และคุณหมอเขาก็บอกเขาก็ยืนยันในเจตนา เขาอยากจะถามไปถึงพรรคประชาชนแล้วก็บอกถ้าว่างๆก็รวมตัวสสนะแล้วไปในพื้นที่จะได้ไปเห็นสถานการณ์ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
นี่คุณหมอฝากมากลับมาคุณผู้ชมฮะ